บ้านให้ไปต่อเพิ่นเก่าไป
สวัสดีครับแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาอยู่กับ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับ บ่าวพอเพียงนะครับเนาะพามาอยู่ตลาดนัด บ้านหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับตรงกับเช้าวันจันทร์ที่30 31ครับ31 มีนาคม 2568ครับ วันนี้ก็มีกำลัง มีไทบ้านเขามาหาซื้อหาขายกันอยู่ครับกำลังหาซื้อกันอยู่ อากาศดีครับวันนี้พี่น้องอากาศเป็นอากาศฝนๆเนาะเดี๋ยวได้ยังวะแหละ หายเบื้องข้างในครับ ไอ้ตุ้ยยังวะไอ้ตุ้ยครับสวัสดีครับได้ยังวะ
มาขายพี่แล้วล่ะ
ขายแล้วนะอ๋อ เอาขายเบื้องข้างในครับ เบื้องสวงงามๆนี่เป็นของผู้ใดเนาะนี่เนาะ อากาศดีๆครับวันนี้เย็นสบาย สวัสดีครับผม ของผู้ใดนี่
ผู้ใดเลยเงี้ยบัดเนี่ย
ของผู้ใดเนาะงามๆนี่เห็นเจ้าของเขาเนี่ย
เนี่ยตี
คืองามเนาะ สีแดงดี ของพ่อแหล่เดียพ่อแหล่บ้านข่าวเดีย ของพ่อแหล่บ้านข่าวเดีย โอ้แหล่บ้านข่าว <laughs> เออพ่อแหล่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อแหล่มาตัว
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
เดียงามๆเนี่ย
ครับ
แม่สาวที่พ่อแหล่
น้องแม่สาว
ท่านได้ทับยังไง
มันชื่อยังว่าได้ทับเหรอเมียมันเป็นอันน้ำไหลออกเป็นสีน้ำยางกอกไหม
เอาพ่อแหล่เปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
เปิดไว้ 28,500
28,500ครับเป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
สูงกับประมาณเท่าไหร่ได้หือพ่อแหล่หือเนี่ย
40 บวกอยู่
เนาะ เนื้อหนังกำลังมาเนาะ
ครับ
เอาพ่อแหล่บอกเบอร์แนว
0862470525
พ่อแหล่บางข่าวเนาะครับจะเป็นเจ้าของตลาดนัดบางขายน้องพี่น้องเด้อเนี่ยแข้งขาใหญ่ดีเด้อพี่น้องไอ้เนาะน้องพ่อแหล่เนาะ20,000เท่าไหร่ก็ 28,500โอเค
285
ผมกระทบหน่อยนึงครับ โอ้นี่เพิ่งกำลังต่อกันอยู่ นี่ตัวนึงครับ ของผู้ใดบุญ โอ้ว่ามันดิ้นไงอยู่ โอ้เหยียบ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ท่านได้มาหลายตัวอยู่เนาะ
ได้มาสี่หาโตวครับ
แต่ตัวนี้เอาลงรถ
นี่แม่แยกลูกนี่
ที่แม่ยกลูกตีเนี่ย
ครับ
โอ้ลูกแรกตี
ลูกแรกครับ
นี่เป็นตัวที่สองเนาะกินยาดีแท้
ครับยินดีครับเพราะว่ากำลังเหลี่ยมกำลังตึกหยาครับ
เปิดเท่าไหร่ให้เลยให้
เปิดมา14,700ครับ
14,700
ครับ
เอาบอกเบอร์
เบอร์นี่ <laughs> จำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไปถามให้นี้เนาะเอา14,700เนาะ
ครับผม เปลี่ยนเบอร์ไหม
เดี๋ยวไปถามให้นี้ให้ต้องรถท่านนู้นนะ
หัวโล้นครับ
หัวอ้วนผมตัวเนี่ยลูกแรกเนาะ14,700
ลูกอยู่ทั้งรถครับ ไม่ใจ
ของเขาแล้วไอ้นี้ได้มาสามตัวสี่ตัวท้ายตัวนู้นท้ายไปแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยไซเมาเนี่ย
8,500
8,500
ตัวผู้ว่า 9,000
ตัวผู้ดิ ตัวผู้ตัวกลางเนี่ย
9,000
9,000ตัวนี้เด้ตัวขอบนี่เด้
แม่นางหน่อยงามๆแดงๆ 13,500
13,500ตัวนี้8,500เนาะเอาบอกเบอร์เนี่ยเอา
083
083
857
857
4160
4160เนาะเจ้าของเดียวกับตัวพุ่นนะครับเด้ออยู่ข้างล่างนะตัวหนึ่งเราได้มาสี่ตัว ตัวนี้9,000เดียวตัว
ตัวกลาง
9,000เดียว
จ้าเป็นผู้บ่าวหน่อยรอ
โอ้ผู้บ่าวหน่อยรอๆเนาะ เอาครับตัวนี้ก็ห้องว่า7,000
ห้องไว้8,500
อู้8,500 <laughs> รถในเขาอีกแล้ว
กสิขายลงมาลดลงมาอยู่ล่ะ
ครับรถในเขาอีกแล้วอ๋อครับ ตัวนี้13,000เด้เนี่ย
13,500ราคาห้องซื่อดอก
13,500 ราคาห้องผู้สาว เอาของแค่นี้ครับผม กำลังกินหญ้าอยู่ตัวนี้ ครับผม ได้อย่างมาเนี่ย
สองนางค่ะ
สองนางเอาอันนี้เท่าไหร่เนี่ยผู้สาวเนี่ย
ตัวนี้ว่าอยากได้14,500จ้ะ
14,500สูงหลายปานใดนี่คือห้อย
อืมน่าจะ110ขึ้นอยู่ดอกค่ะ 110
110 115บวกลบเนาะ
110 บวกเนี่ย
บวกลบ หมื่นเท่าไหร่ก็
บวกนั่นแหละค่ะ
หมื่นเท่าไหร่ก็
14,500
14,500ตัวนี้เด้นี่
อันนี้15,500
15,500
5,500
ครับเป็นงัวแม่สาวเนาะไม่ได้จากปีจากเดือนแล้ววะเนี่ย
ปีกว่าแล้วล่ะค่ะ
เนาะหัวโล้นผมตัวเนี่ย
หัวโล้นจ้ะ
หัวหลามะ หัวโล้นพร้อมเอาบอกเบอร์นะครับ
096ค่ะ
ครับ
757
ครับ
3435จ้ะ
ครับเป็นลูกสาวของพ่อหมานเนาะครับเป็นง้อพ่อหมานเบิ้งไว้ให้แล้วครับเนี่ยครับ
จ้ะ
พ่อหมานเราท่านได้หายเราสบายบันได
ก็ได้ให้มา
ลูกสาวมาแทนครับเอาเนี่ยครับตัวงามๆของเรานะครับพี่น้องโทรหาเราครับเนี่ย สูงนี่ก็ประมาณ100อันนี้จี 120 แล้วมั้งนี่เหรอ
อันนี้จะสูงกว่าอยู่จ้ะ
120บวกลบอยู่เนี่ยตัวเนี่ยหูบดดี เอาในห้อยขอได้ขายนะครับขอบคุณครับผม เอาครับนี่สายโค้งครับเราห้องไว้12,500ครับต่อได้อยู่ครับ
น้อยเนี่ยเอาป้อน้อยๆนี่
นี่ตัวหนึ่ง
เออนั่นน่ะแม่นเพิ่นเนี่ย มันสั่งบ่เปลี่ยนมันยังดอก
กำลังคุยกันอยู่นี่ของไฮเว็บสองตัวเตียงแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวนี้
เอาเบิ้งเราครับเรากำลังคุยกันอยู่ของไฮเว็บนอกตัวนี้ไฮเว็บ บ้างยังสวัสดีครับ ได้ยังไม้หมดเนี่ย
อีนางงามนี่กับอี สาวไทยนั่น
นางงานนั่นไหนสาวไทยไหน ตัวแดงๆนะโอ้พอโตแล้วเจ้าของเท่าไหร่เนี่ยสาวไทยเนี่ย
นี่ว่า14,500
14,500เอาบอกเบอร์
080
080
7320
7320
774
774ให้เว็บเนาะตัวพุ่นเด้ตัวแดงเด้
ตัวแดงก็ท่อกัน
14,500เอาสองตัวยกได้อยู่เนาะคันเอาสองตัว
ได้แยกได้
ไปเป็นไหนเสียงเบาแท้บ่มันเด้
คอยจะทอด
โอ้ดีแล้ว นี่14 1450เนาะสองตัวเนี่ย นี่โอ้งามของเราอยู่นี่สูงกับประมาณ100เท่าไหร่เงี้ยห้อยเว็บ ฮะ สูงเท่าไหร่เนี่ย ไปแล้วผู้สาว
งามเด้อ
120เออหางเต็มดีเนาะไปแล้วคุณนะ นางเอกอ่ะเดี๋ยวน้าไปทายเรากัน อย่าไปใส่เนาะรถไอ้อยู่หันมีอยู่นะ
เอาไปเซ่คู่กันดีไหม
นี่ครับ14,500เราห้องไว้ ไอ้มีตะปูตัวหนึ่ง ครับของไฮเวฟครับผม พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากตัวมือนะ
ตัวเดียว
ตัวไหน
นี่
ตัวผู้เนี่ย
ครับ
ตัวไหนเนี่ยเอา
เปิดไว้10,000
เหมือนทวนเนี่ยวะดิ
หมื่นซื้อๆนี่ละ
เหมือนซื้อๆเนี่ยต่อได้อีกอยู่วะจากไหน
ได้เยอะ
เอาบอกเบอร์เนี่ยพ่อ
อ้าว 0821456715
พ่ออย่างครับผม
พ่อเตย
พ่อเตยเนาะเอาเนี่ยครับ พ่อเสวียนท่านดอกผมว่าอยู่
เขาเห็น
หมื่นทวนหมื่นทวนครับถึงของเรานะครับเด้อเนี่ยหมื่นทวนทวน โอ้แง่ของเราอยู่เนี่ย
เราวีละ
หมื่นทวนทวน หมื่นเดียว
ติดต่อได้เด้อมือเนี่ยคันบ่โดนอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย หมื่นเดียวหมื่นเดียว
ต่อไป30นาทีจะขายแล้ว
เออขายละ หมื่นเดียวหมื่นเดียว อันนี้ของผู้ใดนี่เหรอเนี่ย
ของอาชีพครับ
เนี่ยเขาขายเท่าไรเนี่ยให้ตุ้ย เขาซื้อกันเท่าไรขายเท่าไร
ซื้อกัน ซื้อกันเท่าไรตา10,000
10,000 กับ 500เป็นราคาขายเนาะ
ครับราคาขาย
ซื้อกันแล้วครับเนี่ยครับใจเบิ้งครับ
ครับ
แต่เพิ่นจะขายเท่าไหร่ท่านได้ฮู้เนาะ
ครับ
ซื้อไปแล้ว10,000 กับ 500ตัวเมียซ้ำตัวเนี่ย
ครับ หัวเนื้อครับ
ก็สูสีก็ตัวนั้นเด้เนาะ
ครับสูสีครับสูสี ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเลยไม่คู่เอกเลยเนี่ยเอาเทียบราคาเบิ้งครับนี่10,000 กับ 500
แดงกับขาวพอดีครับ
<laughs> กันราคาแดงเนี่ยครับเอา10,000 กับ 500ครับเทียบราคาเบิ้งเด้อเนี่ยครับ ให้เกตให้เกตสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาสองตัวเด้
จ้า
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียน่ะ
ตัวแม่จ้าท้องก็จะออกแล้ว
เอา มาเบิ้งดูมันเป็นงวดจังไดเนี่ย
หัวบิดบัตเตอร์
บีดมาเตอร์เด้มีลูกเด้
นี่ลูกจ้า
มันหมันเด้
หมานแม่มานใกล้จะออกแล้ว
ได้จากเดือนแล้วเนี่ย
ว่าแม่น8 เดือนกว่าแล้วหรือจ้ะ
เด้เอาเปิดตัวใดตัวเนี่ย
มันเปิดไว้16จ้ะ
16,000โอ้ ตัวผู้เด้
อันนั้นเปิดไว้6,500
อันหลายๆพวก
จ้าลูกกำพร้า มาจากถาวรฟาร์มเนี่ย ตัวที่สองล่ะได้ท้องอ่ะตัวแรกน่ะเป็นตัวผู้
โอ้มันมีลูกตัวที่สองด้วยเนี่ย
จ้านี่ตัวที่สองในท้องอ่ะ
ไปสวนนะผู้หา
ตัวแรกน่ะเป็นตัวผู้ลูกมันนะ
ซื้อวะ
มันซื้อมาจากถาวรฟาร์มน่ะ
ที่เขาโฆษณาดิ
มันซื้อมา35,000นะตอนเป็นสาว
ตอนนี้ก็
เออเพิ่นเลี้ยงดีหลายเลยเหลือซ้ำนี่แล้วเนี่ย
มันหดลง
จ้าจากตันๆเหลือแต่กระดูกแห้ง
ผู้บ่าวนี่6,500เนาะห้อยเกต
ซื้อมันมาหลายต้นทราบ
กินยาดีด้วยเนาะ
จ้าดีกินดีกินหยังโห่ทุกอย่าง ถ้าบ่นี่เลี้ยงไว้ขุนไว้ก็ได้เนี่ย
6,500ตัวนี้ อ๋อตัวนี้เพิ่น กำลังต่อกันอยู่ เจ้าของคนขายเพิ่นที่เอาเท่าไหร่ก่อนก็ 8,000 มาดิ เพิ่นให้ไว้เท่าไหร่ก่อนที่นี่
7,000
ให้ไว้ 7,000อ๋อท่านตกลงกันได้อ๋อที่ได้ขายอยู่ดอกเนี่ยใกล้ๆกันแล้วเนี่ย เทียบราคาให้เบิ่งครับ อ๋อกำลังต่อกันอยู่ ขายให้เบิ่งนะพี่น้อง ห่างกันอยู่1,000เดี๋ยวก็ได้ขายเดี๋ยวก็ได้ขาย ห่างกันอยู่1,000
ขายหยัง สอบหนึ่งมันจะได้พอ10 บาทบ่
ตัวนี้ครับ เจ้าของยาว 8,000 ครับเขาให้ 7,000 แล้วครับตัวนี้ ตัวผู้ตัวผู้ นี่ครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับเพิ่นห้องไว้ ราคาห้องมันเนี่ยครับ 15,500 ครับ บ่รู้จะลงกันตัวไหน บ่รู้จะลงกันตัวไหนครับ
เอาไปใส่รถไปไทย
อ๋อ ขายกันแล้วครับนี่ ขาย 3,000 ปลายๆ ครับ 13,000 ปลายๆ พี่น้อง ฮ้อง 15,000 ฮ้อง 15,000 เด้อครับ ขาย 3,000 13,000 ปลายๆ ท่านเป็นว่าครับ บ่ถึง 14,000 ขายกันแล้วครับ งัวตัวเมียครับ ฮ้อง 15,500 ครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มีนายฮ้อย มีไทบ้านเขามาหาซื้อหาขายกันหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันดีครับ เพิ่นก็มาซื้อกันไปเลี้ยง กินหญ้านะครับเนาะ ไปเลี้ยงกินหญ้าใหม่